ต่อมานะครับเราก็มาดู ตัวอย่างที่4กันนะครับดูว่าเราจะสามารถใช้ สมการที่อธิบายปริมาณพื้นฐานต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบหมุนเนี่ยนะครับมา แก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ตัวอย่างที่4ครับ ล้ออันหนึ่งนะครับใช้เวลา3วินาทีในการหมุนได้มุมทั้งหมด234เรเดียน วัดความเร็วเชิงมุมขณะนั้นได้108เรเดียนต่อวินาที จงหาความเร็วเชิงมุมตอนเริ่มต้น ในตอนแรกนะครับและความเร่งเชิงมุมของการหมุน เอางี้ผมว่าเรามา ค่อยๆแปลความหมายนะครับทีละส่วนทีละส่วนกันนะครับ เราดูก่อนนะครับโจทย์ถามอะไรนะครับ โจทย์ถามว่า คือโจทย์ให้ข้อมูลมานะครับว่ามีล้ออยู่อันนึงนะครับใช้เวลา3วินาที ดูทีละอันนะครับ ใช้เวลาในการหมุน3วินาที สามารถหมุนได้มุมทั้งหมด234เรเดียนแสดงว่าอันนี้ก็คือการกระจัดเชิงมุมที่เกิดขึ้นนั่นเอง นะครับถามว่าณขณะนั้นเนี่ยนะครับสามารถวัดความเร็วเชิงมุมได้108เรเดียนต่อวินาทีก็คือบอกค่าโอเมก้า นะครับจงหาค่าอะไรครับ จงหาค่าความเร็วเชิงมุมเริ่มต้น ก็คือค่าโอเมก้า0กับความเร่งเชิงมุม คือค่าอัลฟา โอเคงั้นผมมาเขียน เรียบเรียงใหม่ดีๆนะครับ เริ่มต้นนะครับข้อนี้โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่า โอเมก้า0เป็นเท่าไหร่ และถามว่าอัลฟาเป็นเท่าไหร่ ถาม2คำถามถูกต้องไหมครับถามความเร็วเชิงมุมตอนแรกนะครับกับหาค่าความเร่งเชิงมุมนะครับโจทย์บอกค่าอะไรครับ โจทย์บอกมาว่าวัตถุเนี่ยใช้เวลาในการหมุนเท่ากับ3วินาทีนะครับแล้วก็ การกระจัดเชิงมุมเนี่ยนะครับ234เรเดียน นะครับหมุนไปนะครับแล้วก็ความเร็วเชิงมุมตอนนั้นน่ะณตอนวินาทีที่3นั่นนะครับ มีค่าเท่ากับ108เรเดียน ต่อวินาทีแสดงว่าไอโอเมก้า0ตัวเนี้ย นะครับมันก็คือความเร็วที่เวลาเริ่มต้นหรือที่เวลาเท่ากับ0นั่นเองนะครับว่าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ สังเกตนะครับเราทราบ3ค่า ทราบค่า t นะครับทราบค่าซีตานะครับแล้วก็ทราบค่า โอเมก้า3ค่านี้นะครับ ถาม2ค่านี้ โอเคนะครับใช้สูตรไหนบ้างนะครับสูตรที่ว่าก็จะมีอยู่4สูตรนี้นะเราก็เลือกดู นะครับว่าสูตรไหน มีค่าที่เราต้องการนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยค่าตัวแปรที่เราทราบค่าอยู่แล้วเราก็จะได้ใช้เลือกแทนค่าลงไปนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกนะครับผมเลือกใช้สูตรนี้ก่อนเลย สมมุตินะครับผมเลือกใช้สูตรที่4ดูนะสูตรที่4นะครับ ซีต้านะครับมีค่าเท่ากับโอเมก้าบวกโอเมก้า0ส่วน2นะครับ ทั้งหมดคูณด้วย t ดูนะครับซีต้าก็คืออะไรครับมันหมุนไปได้ทั้งหมด234เรเดียน นะครับโอเมก้าก็คือ108บวกโอเมก้า0ไม่รู้นะครับหาร2ใช้เวลา3วินาทีอ้าวเสร็จแล้วสิ เสร็จแล้วสิครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะได้ว่า โอเมก้า0นะครับย้ายข้างให้ดีเนาะก็จะมีค่าเท่ากับ234ใช่ไหมครับ คูณ2หาร3นะครับลบด้วย108ย้ายข้างให้ดีเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่าโอเมก้า0ของผมนะครับมีค่าเท่ากับ156ลบ108ก็จะมีค่าเท่ากับ48เรเดียนต่อวินาทีนั่นเองนั่นแปลว่า ไอ้เจ้า วัตถุชิ้นนี้ครับมันจะเริ่มหมุน ความเร็วต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่48เรเดียนต่อวินาทีใช่ไหมครับแล้วเขาก็หมุนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไป3วิความเร็วเขาจะได้เริ่มความเร็วเขาเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ108นั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับก็ตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามอันที่2ก็คือโจทย์ถามหาความเร่ง ก็คือค่าอัลฟาแสดงว่าวัตถุชิ้นนี้ต้องมีความเร่งใช่ไหมฮะแล้วความเร่งต้องเป็นบวกด้วยเนาะเพราะว่าความเร็วมันเพิ่มจาก อะไรครับเพิ่มจาก48กลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น108แสดงว่าค่าอัลฟาเป็นบวกแน่นอนข้อนี้ นะครับ โอเคทีนี้เราเลือกสูตรไหนดี นะครับอย่าลืมนะว่าณตอนนี้เราทราบค่าเพิ่มขึ้นแล้วเนาะเพราะเราทราบค่าโอเมก้า0เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเราต้องการหาค่าอัลฟาก็จริงๆคราวนี้ง่ายเลยนะครับเพราะใช้สูตรไหนก็ได้ ผมลองเลือกใช้สูตรที่1แล้วกันดูซิว่าทำได้ไหม สูตรที่1นี่นะครับ โอเมก้าเท่ากับโอเมก้า0บวกด้วยอัลฟา t นะครับอยากรู้ค่าอัลฟาเนาะ โอเมก้าเท่ากับ โอเมก้า0บวกด้วยอัลฟา t นะครับโอเมก้าก็คือ108ใช่ไหมครับ โอเมก้า0 48เนาะเพิ่งคำนวณได้เมื่อกี้เองนะครับบวกกับอัลฟาไม่รู้และ t คือ3อ้าว เรียบร้อยครับ 3อัลฟาเท่ากับ108ลบด้วย48นะครับก็คือเท่ากับ60เพราะฉะนั้นอัลฟาเดียวเท่ากับ60ส่วน3หรือมีค่าเท่ากับ20เรเดียน per sec กำลังสองนั่นเองครับเห็นไหมเสร็จแล้ว2อัน นะครับอันนี้คราวนี้ง่ายๆก่อนนะครับก็คือวิธีการคือเราก็ ค่อยๆเขียนนะครับไล่มาก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะครับแล้วเราก็ อยากรู้ค่าอะไร จากนั้นก็ค่อยๆหานะครับว่าจะแทนสูตรจากสูตรไหนดีนะครับ โอเคตัวอย่างแรกง่ายๆนะครับโอเคดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่5ครับ ข้อ5นะครับ ล้ออันหนึ่งนะครับมีรัศมี2เมตรนะครับ หมุนจากหยุดนิ่ง จนมีความเร็วเชิงมุม คงตัวนะครับเท่ากับ100เรเดียนต่อวินาที โดยใช้เวลา20วินาทีนะครับจงหา1นะครับหาหลายอย่างเลยเนาะ1หาความเร่งเชิงมุมนะครับ2หามุมที่กวาดไปได้ที่หมุนไปได้ทั้งหมดนะครับ3หาความเร็วและความเร่งที่ผิวล้อณเวลาวินาทีที่20นะครับ4ถ้าล้อนี้กลิ้งไปข้างหน้าจงหาระยะทางที่กลิ้งไปได้เมื่อผ่านไป20วินาทีนะครับอันนี้เขาก็ถามที่20วินาทีหมดเลยเนาะ นะครับงั้นเรามาไล่ดูก่อนนะครับ ตรงนี้เรารู้อะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับเราทราบว่าอะไรเอ่ย เราทราบว่ารัศมี ของล้ออันนี้นะครับเท่ากับ2เมตรนะครับ หมุนจากหยุดนิ่ง คำว่าหมุนจากหยุดนิ่งก็แสดงว่าความเร็วต้น เป็นศูนย์นั่นเอง นะครับ จนกระทั่งมีความเร็วคงตัว แสดงว่าเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็เร็วมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึง100โอเค นะครับ ใช้เวลา ในการหมุนเบ็ดเสร็จเนี่ยก็คือจากหยุดนิ่ง นะครับจนถึง100เนี่ยนะครับใช้เวลา100วินาทีโทษที20วินาที นะครับ สมมุติถ้าเกิดว่า เขียนรูปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อาจจะได้ประมาณนี้นะ นะครับก็คือสมมุติตอนแรกเนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือวัตถุก็จะหมุนเร็วขึ้นถูกต้องไหมครับ ฟึบ จนกระทั่งตอนนี้นะครับโอเมก้าก็กลายเป็น100เพราะฉะนั้นแสดงว่าจะต้องมีความเร่งเกิดขึ้นแน่นอน ใช่ไหมเพราะจาก0เพิ่มเป็น100ใช่ไหมครับข้อ1โจทย์ถามหาอะไร <coughs> หาความเร่งเชิงมุมที่เกิดขึ้น ความเร่งเชิงมุมคือค่าอะไรครับ ความเร่งเชิงมุมก็คือค่า อัลฟานั่นเองนะครับโอเค ตอนนี้สิ่งที่ผมทราบนะครับเราทราบค่าอะไรบ้าง 1เราทราบค่าโอเมก้า0ว่าเป็น0ใช่ไหมครับทราบค่าโอเมก้าว่าเป็น100นะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปเนี่ย ใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ20วินาทีนี่คือสิ่งที่เราทราบเนาะ โอเค ผมใช้สูตรอะไรดีดูนะครับสูตรที่1ได้ไหมโอเมก้าเท่ากับโอเมก้า0บวก อัลฟาทีโจทย์หาค่าอัลฟานี่เอ้ยได้นี่นะก็โอเมก้าก็เป็น100ใช่ไหมครับโอเมก้า0ก็เป็น0ใช่ไหมครับบวกด้วยอัลฟาทีก็เป็น20อ้าวเสร็จเลย นะครับเพราะฉะนั้นได้ว่าอัลฟาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ได้เป็น100ส่วน20ก็เท่ากับ5เรเดียน per sec กำลัง2นะครับคำตอบที่1มาแล้ว มันก็แสดงว่า ถ้าเกิดว่าจะต้องการให้ วัตถุชิ้นนี้นะครับมีความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น100เรเดียน ต่อวินาทีนะครับภายในเวลา20วิเนี่ย วัตถุชิ้นนี้นะครับต้องหมุนด้วยความเร่งเท่ากับ5เรเดียนต่อวินาทีกำลัง2ต่อมาครับข้อที่2ถามหาอะไรครับ ถามหามุมถูกต้องไหม มุมที่กวาดไปได้คือการกระจัดเชิงมุมนั่นเองใช่ไหมครับ งั้นโน้ตไปนิดนึงก่อนนะครับข้อที่2โจทย์หาอะไรครับ โจทย์หาค่า ซีตา นะครับโอเค เอาลองดูซิว่าเราใช้สูตรไหนได้บ้างนะครับณตอนนี้เราทราบค่าอะไรแล้วบ้างดูนี้นะครับโอ้เรามีค่าที่เรารู้เพียบเลยเนาะ เรารู้ค่าโอเมก้า0แล้วเรารู้ค่าโอเมก้า เรารู้ค่า t แล้วด้วยและเราก็รู้ค่า อัลฟาแล้วด้วยครับเราต้องการหาค่าซีตาครับจริงๆใช้สูตรไหนก็ได้แล้วตอนนี้ง่ายแล้วนะครับเรารู้ตัวแปร4ตัวแล้ว นะครับผมใช้สูตรที่2แล้วกันนะครับซีตานะครับเท่ากับ โอเมก้า0ที่สูตรที่2หรือเปล่าเอ่ย สูตรที่2นะครับ ซีต้านะครับเท่ากับโอเมก้า 0t บวก1ส่วน2อัลฟา t กำลัง2นะครับหาซีต้าอยู่แล้วใช่ไหมโอเมก้า0คือ0นะครับ t คือ20บวกกับเศษ1ส่วน2อัลฟาเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะครับก็คือ5 t คือ20กำลัง2โอเคพจน์แรกคูณ0ก็เป็น0ไปนะครับ งั้นซีต้านะครับก็เท่ากับ20กำลัง2ก็ได้400ใช่ไหม400หาร2ก็เหลือ200 200คูณ5ก็ได้เป็น 1,000 เรเดียน นั่นเองนะครับก็แสดงว่าหลังจากผ่านไป20วินาทีแล้วนะครับมุมที่กวาดได้ทั้งหมดนะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 เรเดียนสมมติถ้าเกิดถามเล่นๆนะฮะถ้าอยากรู้ว่ากี่รอบ คุณก็เอา2พายไปหารถูกต้องไหมครับเพราะว่า2พาย เรเดียนเนี่ยเท่ากับ1รอบซึ่งค่าไม่ลงตัวหรอกนะครับจะกี่รอบก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมาข้อที่3ให้หาความเร็วและความเร่งที่ผิวล้อณเวลาวินาทีที่20การถามแบบนี้นะครับก็คือเขาต้องการจะหาความเร็วเชิงเส้นแล้วก็ความเร่งเชิงเส้นครับเพราะฉะนั้น ข้อ3เนี่ย สิ่งที่โจทย์ถามหานะครับข้อ3โจทย์ถามหาอะไรนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามหาในข้อ3คือโจทย์ถามหาค่า v ครับและก็ค่า a ครับ นี่นะครับความเร่งที่ผิวความเร็วที่ผิวล้อตรงนี้ครับ เดี๋ยวกัน เอานี่ดีกว่านี่ครับที่บริเวณที่ผิวล้อคือตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเป็นความเร่งเชิงเส้นหรือความเร็วเชิงเส้นเนี่ย มันจะไม่เท่ากันในทุกตำแหน่งของการหมุนนะครับยกตัวอย่างดูนี้ก่อนนะครับสมมตินี้นะ สมมติเป็นอย่างนี้ นะครับคือทุกๆตำแหน่งเนี่ยจะเป็นจุดสีดำด้านในหรือตรงกลางเนี่ยนะครับทุกๆตำแหน่งเนี่ยถ้าเป็นค่าโอเมก้าหรือเป็นค่าอัลฟาจะเท่ากันหมดเลย นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นค่า A หรือค่า V จะไม่เท่ากันนะครับมันจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางการหมุนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากความสัมพันธ์นะครับระหว่างค่าเชิงเส้นและเชิงมุมเนาะ V เท่ากับ โอเมก้าคูณด้วย R เพราะฉะนั้นนะครับโอเมก้านะครับเราทราบแล้วเนาะ นี่ ถึง100ใช่ไหมโอเมก้าคือ100นะครับ r คือรัศมีเท่ากับ2ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ200แต่หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีแล้วฉะนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดว่าผมมาหาตรงตำแหน่งนี้สมมุติตำแหน่งนี้นะครับ ที่ผมระบายสีตรงนี้นะครับสมมติตรงนี้เป็นตำแหน่ง1เมตรก็คือตำแหน่งที่ยังไม่ถึงขอบอะ ความเร็วก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งเนาะเพราะค่า r จะเป็นค่า1ไง เพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันเนาะถ้าเกิดเป็นตัว v นะครับไม่เท่ากันทำนองเดียวกันนะครับถ้าเป็นค่า a นะครับ อัลฟา r นะครับอัลฟาก็จะเป็น5นะครับ เพิ่งหาได้เมื่อกี้เนาะอัลฟาคือ5นะครับ r ก็คือ2ก็แสดงว่าถ้าเป็นความเร่งที่ตรงผิวขอบล้อนะครับเป็นเท่านี้ครับ ฮันโน้ตไปนิดนึงนะครับ บอกว่าทุกตำแหน่ง ในวัตถุนะครับ จะมีค่าโอเมก้าและอัลฟาเท่ากัน นะครับ แต่ค่า v และ a ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นกับ ระยะทาง จาก จุดศูนย์กลาง การหมุนนั่นเองนะครับ และคำถามสุดท้ายสำหรับข้อนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดล้ออันนี้นะครับแต่ผมขอเขียน นะครับโจทย์บอกว่าถ้าเกิดล้ออันนี้นะครับมันสามารถกลิ้งไปข้างหน้าได้ นะครับถามว่า ถ้าเกิดผ่านไป20วิแล้วครับมันจะกลิ้งไปได้ไกลเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ หลักการตรงนี้นะครับมันก็คือเหมือนกับว่า เรามันก็เป็นการเทียบอะครับเป็นเทียบเอามุมที่กวาดไปได้นะครับเทียบกลับเป็นเส้นรอบวง ของวัตถุชิ้นนั้นนะครับแล้วดูซิว่าไอ้มุมที่กวาดไปได้ทั้งหมดเนี่ยซึ่งเราทราบแล้วเนาะว่ามุมที่กวาดไปได้ทั้งหมดเท่ากับ 1,000 เรเดียน ใช่ไหมฮะพอทำกลับมาเป็นเส้นรอบวงอ่ะเป็นเท่าไหร่คืออย่างนี้เราจินตนาการภาพแบบนี้นะครับ สมมุติว่า วัตถุชิ้นหนึ่งนี้ โอเคแล้วผมก็วาดอีกรูปหนึ่งฟึบตรงนี้ โอเคใกล้เคียงกันเนาะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับถือว่าเท่ากันนะครับถือว่าเป็นลูกเดียวกันนะครับกลิ้งไปปึ๊บ เนี่ยสมมุตินะครับถ้าเกิดเรามองอย่างนี้นะครับมันหมุนไปใช่ไหมฟืบเนี่ยหนึ่งรอบอย่างเงี้ยแปลว่ามันกลิ้งไปข้างหน้าใช่ไหม กลิ้งไป กลิ้งไปข้างหน้าอย่างนี้ นะครับตอนมันกลิ้งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยแสดงว่าถ้ามันหมุนไปหนึ่งรอบนะครับกลิ้งไปได้หนึ่งรอบนะ กลิ้งไปแค่หนึ่งรอบพอนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ระยะทางตรงนี้ มันจะมีค่าเท่ากับ2 พาย r หรือ1เส้นรอบวงพอดี โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อ4เนี่ยนะครับเราก็คือแค่หาว่าไอ้เจ้าเส้นรอบวงเนี่ยนะครับ ที่มันมาจากมุมที่มันกวาดได้ทั้งหมดเนี่ยซึ่งเท่ากับ 1,000 เรเดียนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น 1,000 นะครับเรเดียนก็คือตัว r ก็คือคูณใน r รัศมีก็คือ2นะครับ 1,000 คูณ 2 ก็เท่ากับ 2,000 เมตรนั่นเองนะครับก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้หมุนอยู่กับที่แล้ว นะครับแต่เรามาวางปุ๊บให้มันกลิ้งไปข้างหน้าได้ก็แสดงว่าระยะเวลา 20 วินาทีเนี่ย วัตถุชิ้นนี้นะครับจะสามารถกลิ้งไปข้างหน้าได้เท่ากับ 2,000 เมตรนั่นเองนะครับอย่างแต่ว่ารูปที่ผมเขียนให้ดูเนี่ยก็คือ โชว์เฉยๆนะครับว่าถ้าเกิดหมุน1รอบเนี่ยนะการหมุน1รอบเนี่ยระยะทางที่มันกลิ้งไปได้เนี่ยก็จะเท่ากับเส้นรอบวง1เส้นพอดี นะครับ